เราเดินทางมาถึงคู่ที่ห้าของรายการเป็นคู่มวยในฝันที่ แฟนๆมวยหลายคน ติดตามนะครับ Petchsairung กับหนุ่มทนงครับ เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เท่ากันนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยหกสิบแปดปาดหัวตัวเท่าครับ อายุสิบแปดต่ออายุสิบห้าครับ แปดสิบเอ็ดไฟชนะหกสิบเอ็ดแพ้สิบเจ็ดเสมอสามครับในขณะที่หนุ่มทนงนั้นสามสิบเจ็ดไฟนะครับ ชนะยี่สิบห้าแพ้สิบสองครับยังไม่เสมอใคร โอ้โหเป็นคู่มวยที่แฟนมวยอยากดูครับ Petchsairung นั้นมาจากกระบี่นะครับ ส่วนหนุ่มทนงมาจากสงขลาครับ Petchsairung นั้นพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชดำรง ในขณะที่หนุ่มทนงนั้นพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรหนุ่มน้อยครับค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่เลยครับ มีมาตรฐานสูงด้วยกันทั้งคู่ครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับฝาก สนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สุทธิกุลครับยุคปรับปรุงใหม่นะครับเรามีมวยให้แฟนมวยได้ชมกันห้าวัน ในรอบสัปดาห์นะครับ เริ่มจากวันจันทร์กับศึก พี เค วัน Monday Night โดยโปรเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน พฤหัสบดีกับป่าตอง Fight Night โดยโปรเตอร์หนุ่มน้อยบางงานใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่องห้าถ่ายทอดสด แล้วก็วันเสาร์กับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน ปิดท้ายที่วันอาทิตย์นะครับกับป่าตองคอมแบทฝีมือของโปรเตอร์หนุ่มน้อยบางงานใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับ ช่อง Petchnumnoi Official ถ่ายทอดสดครับทั้งห้ารายการเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลครับนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้และก็นายนารีสอร์ทแอนด์สปา สนามมวยป่าตองต้องขอขอบคุณท่านโสภณสุวรรณรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ขอบคุณท่านธีรพงษ์ช่วยชูกับปลัดจังหวัดภูเก็ต และขอบคุณท่านผอ.ธนาวุฒิเพชรละนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตครับ ที่ให้การสนับสนุนสนามมวยป่าตองด้วยดีเสมอมานะครับ ฝากย้ำกันอีกครั้งกับรายการมวยดีๆนะครับ ศึกสเดชพันธ์ ในวันอังคารที่เก้ากันยายนนะครับที่สนามมวยเวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาครับ จัดโดยรองเชษฐ์ครับพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ ชมฮาเวียจากสเปนนะครับเจอกับสตีเวนจากเวียดนาม วีแฟมจากเวียดนามครับเจอเพติเซียจากบราซิล ซอตันมินนะครับนักชกจากพม่าเจอกับมูซาอาซัม นักชกจากปากีสถานครับพร้อมคู่มวยไทย นานาชาติอัดแน่นรายการเต็มแม็กซ์นะครับ พลาดไม่ได้ครับ ฝีมือของรองเชษฐ์นะครับเป็นกำลังใจให้รองเชษฐ์ พันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ด้วยนะครับ คู่นี้นี่ต้องบอกว่าถูกคู่คนดูถูกใจเลยครับ ดูลีลาการไหว้ครูของ Petchsairung S. Detdamrong นะครับ นักชกจากกระบี่ มาพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสเดชดำรงตรงเขื่อนบางวาดนี่เองครับ ในขณะที่หนุ่มธนงมาจากสงขลานะครับ มาพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรหนุ่มน้อย ตรงป่าตองนี่เองครับ ห่างกันไม่ถึงสิบกิโลนะครับค่าย เทรนเนอร์พงนะครับขึ้นไปถอดมงคลนะครับ Petchsairung พงวัวจักรพันธ์ นี่เป็นทีมงานของเพชรหนุ่มน้อยแล้วครับ ถอดมงคลกับหนุ่มธนง นี่ก็เทรนเนอร์พง ปรีชาจันเกตนะครับ ประธานกรรมการเทคนิคของสนามมวยป่าตอง ขึ้นห้างคู่นี้ครับถือว่าเป็นคู่เอกก็ว่าได้นะครับ อ่า ไปหลายคนนี่ ติดตามเลยครับคู่นี้ ได้เสียเลยครับ เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับ หนุ่มธนงหรือว่าเพชรคลองต่อเดินนะครับหลังจากเปลี่ยนชื่อนี่ชนะมา เกือบทุกไฟต์แล้วครับเพิ่งมาจะสะดุดไฟต์ล่าสุด แต่สะดุดแบบสะดุดแบบ สะดุดแบบ คู่ขี้สูสีเลยครับ เอาละครับจังหวะวางซ้ายของ Petchsairung หนุ่มธนงโยกเข้าหาครับ พยายามจะใช้ซ้ายวัดระยะและเติมด้วยแข้งขวา Petchsairung นั้นไม่หลุดไม่หลัวให้เห็นแล้วครับ พยายามจะลงล่างครับ Petchsairung หนุ่มธนงโยกเข้ามาวางซ้าย รอจังหวะ ขยับวางซ้ายหน้า กระบี่กับสงขลาครับแม่จังหวะเตะขวาไม่โดนครับ พยายามจะโยกเข้าหาแล้วครับสร้างจังหวะ โอ้โหมาแล้วครับแข้งซ้ายหน้า คนละดอกคนละทีครับ
เอาละครับมา มาดูคู่ที่ห้าครับอืม
หนุ่มธนงนี่ต้องบอกว่าพ่อเป็นนักมวยเก่า
อ่า
พ่อนั้น ดังไม่สุดนะครับก็เลยดันลูกชาย
อืม
แล้วลูกชายก็ทำได้ดีด้วยนะครับ
อ่าเมื่อก่อนชื่ออะไรนะ
เพชรคลองต่อ
เพชรคลองต่อ
โอ้โห จังหวะตัดล่าง
เออเปลี่ยนชื่อมาก็ดูดีนะอืม
เพิ่งจะสะดุดนะครับ
อ่า
ชนะมาตลอดเปลี่ยนชื่อเป็นหนุ่มทนงนี่ชนะมา เกือบทุกไฟแล้วก็มีสะดุดแพ้ไฟเดียว สะดุดแพ้แพ้แบบแพ้แบบคุกกี้สูสี
อืม
แพ้แบบชูใครก็ได้ อืม
เอาละครับจะเป็น Petchsairung S จากกระบี่หรือว่าหนุ่มทนงครับ นักชกจากสงขลาครับ อ่า
คำขวัญว่าไงนะ
อ่า อ่ะ <laughs> นกน้ำเพลินตาสมิลาเพลินใจ
สงขลา อ่า อืมเอฟนี่จำแม่นจริงๆ
เมืองใหญ่สองทะเลสนีสะพานป่าศูนย์การค้าแดนใต้ครับ
อืม ไม่อยากจะโยนนะ ของกระบี่
เออของกระบี่นี่ ยากหน่อย
<laughs> ยากหน่อยเพราะ ที่โยนไปสงขลานี่เห็นว่าเอฟจำได้
อืม
ผมคนสงขลาเองยังจำไม่ได้เท่าเอฟเลย
สงขลาครับ
อ่าบนเวทีนี้ยัง
อ่า
เรื่อยๆอยู่นะครับ ดูภาพช้าครับจังหวะกระแทกหมัดแยบแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายนะครับ พยายามจะถีบครับ Petchsairung S เจอแข้งขวาของหนุ่มทนงหนุ่มทนงวางแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนครับแล้วเกี่ยวนี่เกี่ยวปั๊บตัดล่าง พยายามจะลงล่างไม่โดนก็โดนกระโดดเข้ามาใส่ด้วยแข้งซ้ายเลยครับหนุ่มทนงอ่า Petchsairung S พยายามจะปักด้วยศอกขวา ต้องบอกว่าคู่นี้นี่เป็นคู่มวยที่แฟนมวยต้องการชมเยอะที่สุดนะ
อืม
มีเสียงเรียกร้องมาเยอะครับคู่นี้โอ้โห
แหมวันนี้ถ้าเป็นคู่ดุเดือดก็ต้องคู่รถเก๋ง
โอ้โหคว้าไปไม่
อืม
ต้องบอกว่าคว้าไปแบบเอาชนะใจกรรมการชนิดที่ไม่ต้องตัดสินแหละ
อ่าถึงไม่ชนะก็ไม่เสียของนะ
โอ้โหไม่เสียของครับต่อยแล้วต่อยทุกครั้งคุ้มค่าทุกครั้งนะครับรถเก๋ง
อืม อ่าแล้วก็คู่ต่อสู้วันนี้ก็โอ้โหสุดๆนะอืม
โอ้ คือถ้าต่อยกับรถเก๋งนี่ ต้องเต็มร้อยถ้ามาแบบไม่เต็มร้อยนี่ เพราะนั้นวันนี้ต้องยอมรับด้วยนะ
อืม
ว่าโอ้โหจะสอบผ่าน
น่าจะเต็มเวทแต่น่าจะเต็มเวทด้วยร้อยสิบแปด
เต็มเวทใช่ครับ คือรถเก๋งนี่ยิ่งต่อยยิ่งเล็กนะ
อืม
อ่ะว่ากันต่อกับยกที่สองนะครับ อ่า หนุ่มทนงครับ พยายามจะลงล่างนะครับ นักชกจากสงขลา เดี๋ยวเอาว่าผมเชียร์ออกหน้าออกตาอีก
อืม <chuckles> อ่าเราก็ดูไปแล้วก็บรรยายไปนะครับอืม
อ่า บรรยายไปตามภาพตามสายตานะครับ
อ่าไม่
อ่าซ้ายมาครับ
ไม่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
อ่า
นี่ <chuckles>
เราไม่ได้ ชี้นำด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รักใครคนใดคนหนึ่ง
ครับผม อืม
ใครทำเราก็บรรยายไปตามนั้นแหละเอฟ
ถูกต้องครับอ่า
พยายามจะลงล่างครับเพชรสายลุง หนุ่มทนงโอ้โหจังหวะวางซ้ายครับ
โอ้โห มา ซ้ายหน้าทำได้ดีครับหนุ่มทนงครับ อืม
เราพยายามจะใช้ซ้ายวัดระยะแล้วครับ ดูกับโยกลงล่าง ยังไม่หลวมกันนะครับจังหวะตัดล่าง อืม
กรรมการปรีชาจันเกตบอกยกที่สองแล้วนะ
อืม
อืม
แต่จริงๆนั้น ดู muay thai ห้ายกนี่ ได้อรรถรสอีกอย่างนะ
ถูกต้องครับอืม
มีลูกแก้ลูกกันอย่างที่ผมก็เอฟเรียนอยู่ ตลอดนะครับ muay thai นี่กับซ้ายของหนุ่มทนงพยายามจะตัดล่างแล้วเจอซ้ายสวนครับ คือชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพลิบกันนะครับต้นๆและปลายๆนี่วัดระยะว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากัน
อืม อ่า อ่าต้องบอกว่านี่แหละครับที่บอกว่าวัดกันที่การยืนระยะ
อืม
อ่า
การแก้เกมการฟิตซ้อมอะไรนี่โอ้โหผมว่า
อืม
muay thai ห้ายกนี่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับ แล้วดูไม่เบื่อด้วย ผมดูมาตั้งแต่เล็กๆนะครับจนปัจจุบันนี้
อืม
ก็ยังดูไม่เบื่อโอ้
โอ้ โห
โอ้เผลอเผลอแป๊บเดียวครับหมัดขวาครับ
เต็มปลายคางครับอื
อืม โอ้โห
ม
โอ้โหจังหวะเสี้ยววินาทีครับอืม โอ้โหเหลือเชื่อเลยครับ เกมกำลังคู่ขี้สูสีนะครับ เดี๋ยวเรามีภาพช้าให้ชมครับอืม โอ้เหลือเชื่อนะครับอืม โอ้เผลอเพียงแค่เสี้ยววินาทีนะครับ มาดูครับนี่ครับโอ้โหจังหวะจะเตะซ้ายนะครับ แกก้าวเข้าไปต่อยขวาเลยครับเหมือนรอจังหวะอยู่แล้วครับโอ้โหเต็มหมัดเลยครับ อ่ แล้วเข้ากระโดงคางจุดสลบพอดีครับ แกพยายามจะลุกขึ้นมาสู้นะครับ ดูครับนี่ครับ muay thai ครับ โอ้โห
By the way of knockout, of the winner, Red Corner Petchsairung S. Detdamrong.